เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงทำบางอย่างโดยไม่รู้ตัว ซึ่งพฤติกรรมบางอย่างของมนุษย์นั้นดูแปลกประหลาด แต่แท้จริงแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับการกระทำสุดแปลกของมนุษย์ที่คุณอาจจะเคยทำแต่ไม่เคยรู้ว่าทำไปทำไม รับรองว่าบางเรื่องอาจจะทำให้คุณต้องอึ้ง และบางเรื่องก็อาจจะทำให้คุณนั้นต้องมองตัวเองเปลี่ยนไปเลย ซึ่งพฤติกรรมสุดแปลกของมนุษย์มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX1 กันด้วยนะ การเดินละเมอ คุณผู้ชมเคยตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพบว่าของภายในบ้านของเราถูกเคลื่อนย้ายไปที่อื่นโดยที่คุณจำไม่ได้บ้างไหมครับ หรืออาจจะเคยได้ยินเรื่องแปลกของคนที่เดินออกจากบ้านทั้งที่ยังหลับอยู่ ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องผีหรือว่าสิ่งลี้ลับ แต่มันคือการเดินละเมอ เป็นหนึ่งในพฤติกรรมแปลกประหลาดที่สุดของมนุษย์ โดยการเดินละเมอนั้นนะครับก็เป็นอาการที่เกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังหลับลึก ร่างกายของเรานั้นกำลังทำงานโดยที่สมองยังไม่ทันตื่นเต็มที่ คนที่เดินละเมอนั้นก็อาจจะลุกขึ้นจากเตียงเดินวนไปมาไปเปิดประตูไปหยิบของ หรือแม้แต่กระทั่งขับรถโดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ และคุณนั้นก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงเดินละเมอได้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะครับเชื่อว่าการเดินละเมอนั้นเกิดจากความไม่สมดุลระหว่างสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหว กับสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกตัว กล่าวง่ายๆนะครับก็คือร่างกายของเรานั้นตื่นแล้ว แต่สมองยังหลับอยู่ ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนทำกิจกรรมต่างๆ ได้โดยที่ไม่รู้ตัว โดยผมมีเรื่องเล่าของคนเดินละเมอที่แปลกสุดๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งก็คือมีชายคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่ได้เดินละเมอออกจากบ้านของตัวเองในคืนที่หนาวจัด ซึ่งเขานั้นนะครับก็ได้เดินไปไกลกว่า 10 กิโลเมตร โดยที่ไม่ได้ใส่รองเท้าเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาในสภาพเท้าเปล่ากลางป่า แต่ก็โชคดีนะครับที่เขานั้นได้รับความช่วยเหลือก่อนที่จะเป็นอันตรายจากความหนาวเย็น และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ มีรายงานว่าบางคนสามารถทำอาหาร กินข้าว หรือแม้แต่ส่งข้อความทางโทรศัพท์ได้ในขณะที่เดินละเมอ ซึ่งเมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเขานั้นกลับจำอะไรไม่ได้เลย โดยการละเมอนี้นะครับมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและน่ากลัว แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงกลไกหนึ่งของสมองที่ทำงานผิดปกติชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับเคยเดินละเมอหรือว่ามีเรื่องราวแปลกๆที่อยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกเพื่อนๆกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าเรื่องต่อไปอาจจะทำให้คุณนั้นต้องอ้าปากค้างกันเลยก็ได้ กินของแปลกๆ คุณเคยได้ยินเรื่องของคนที่กินเหรียญ กินตะปู หรือแม้แต่กินช้อนเข้าไปในร่างกายบ้างไหมครับ ฟังดูอาจจะเหลือเชื่อ แต่มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งนี่นะครับก็คือหนึ่งในพฤติกรรมแปลกประหลาดของมนุษย์ที่เรียกว่าไพก้า หรือว่าพฤติกรรมกินของที่ไม่ใช่อาหาร โดยไพก้านั้นเป็นอาการที่ทำให้คนมีความอยากจะกลืนสิ่งของที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเข้าไปในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ดิน ดินทราย ยางลบ พลาสติก หรือแม้กระทั่งโลหะ โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดของอาการนี้ได้ แต่ก็มีทฤษฎีหลักๆอยู่ 3 ข้อ ได้แก่ 1. ภาวะการขาดสารอาหาร โดยเฉพาะธาตุเหล็กและสังกะสีทำให้ร่างกายกระตุ้นให้กินสิ่งที่ไม่มีประโยชน์โดยไม่รู้ตัว อย่างที่ 2 ก็คือภาวะทางจิตเวช อย่างเช่นความเครียด โรคย้ำคิดย้ำทำ หรือภาวะออทิสติก บางคนนั้นก็ใช้การกลืนของแปลกๆเป็นวิธีระบายความเครียด และอย่างที่ 3 ก็คือพฤติกรรมจากวัยเด็ก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเด็กเล็กนั้นก็มักจะชอบเอาสิ่งของยัดเข้าปากอยู่เป็นประจำ แต่บางคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะเลิกนิสัยนี้ได้ แม้ว่าตัวของเขานั้นจะโตขึ้นมาแล้วก็ตาม ซึ่งก็เคยมีเหตุการณ์แปลกประหลาดนะครับของคนที่กินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารอยู่ ก็คือผู้หญิงอินเดียคนหนึ่ง เขาเนี่ยนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าปวดท้องอย่างรุนแรง โดยหมอนั้นก็ได้เอ็กซเรย์และถึงกับช็อก เพราะว่าในท้องของเธอนั้นมีเหรียญมากกว่า 100 เหรียญ มีตะปูและมีสร้อยคอโลหะที่เธอนั้นกลืนเข้าไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังมีชายคนหนึ่งนะครับชาวฝรั่งเศสที่หลายคนก็รู้จักกันในชื่อของมนุษย์กินโลหะ โดยตัวของเขานั้นนะครับสามารถที่จะกินจักรยาน ทีวี และแม้กระทั่งเครื่องบินทั้งลำได้ โดยเขานั้นก็จะใช้เวลาหลายปีในการตัดชิ้นส่วนของโลหะเป็นสิ่งเล็กๆ แล้วกลืนเข้าไป โดยร่างกายของเขานั้นก็จะมีระบบย่อยที่แข็งแกร่งผิดปกติ แต่ถึงแม้ว่าการกลืนของแปลกๆอาจจะดูเหมือนเป็นพรสวรรค์ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับมันกลับอันตรายมาก เพราะของมีคมเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตะปูหรือเศษแก้วอาจจะทำให้ลำไส้ทะลุได้ นอกจากนี้วัสดุที่ย่อยไม่ได้อย่างเช่นพลาสติกหรือโลหะ ก็อาจจะสะสมในร่างกายทำให้เกิดลำไส้อุดตันจนต้องผ่าตัด และอาจจะมีสารพิษจากสิ่งที่กลืนเข้าไป อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางสุขภาพร้ายแรงได้ ซึ่งเมื่อฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าอาการไพก้านั้นมันแปลกไหมครับ ถ้าเราเจอใครที่ชอบกลืนของแปลกๆ อาจจะต้องช่วยกันดูแลสักหน่อย แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคนกลุ่มนี้แปลกแล้วแล้วก็คุณกำลังคิดผิดอยู่ เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพฤติกรรมที่บอกเลยว่ามันหลุดโลกกว่านี้ไปอีกในตอนต่อไป หัวเราะไม่หยุด คุณผู้ชมเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเคร่งเครียด แต่จู่ๆก็มีเสียงหัวเราะออกมาบ้างไหมครับ หรือในบางครั้งคุณเองก็อาจจะเคยพยายามกลั้นหัวเราะในงานศพ แต่ยิ่งพยายามกลั้นเท่าไหร่ก็ยิ่งหลุดขำออกมา ซึ่งการหัวเราะในสถานการณ์ที่ไม่สมควรนั้นอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นอาการประหม่า แต่ในบางกรณีนะครับมันอาจจะเป็นสัญญาณของความผิดปกติทางสมอง ที่ทางนักวิทยาศาสตร์นั้นเรียกว่าภาวะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยนะครับมักจะหัวเราะหรือว่าร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ โดยที่ตัวอารมณ์จริงๆของเขานั้นนะครับอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับพฤติกรรมเลย โดยภาวะนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีความผิดปกติของสมอง อย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์ หรือแม้แต่คนที่เคยได้รับบาดเจ็บที่สมองมาก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่หัวเราะผิดที่ผิดทางจะมีปัญหาสุขภาพจิตไปซะทุกคน เพราะว่าบางครั้งมันก็เป็นเพียงแค่กลไกป้องกันตัวเองของสมองเท่านั้น ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยเครียดกังวลหรือรู้สึกไม่สบายใจในสถานการณ์ที่กดดัน โดยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบนะครับว่าอาการเหล่านี้มักจะมี 3 เหตุผลหลักที่อธิบายได้ว่าทำไมบางคนถึงหลุดหัวเราะในเวลาที่ไม่สมควร โดยเหตุผลที่ 1 ก็คือสมองเขากำลังสับสนกับอารมณ์ เพราะในบางครั้งนะครับสมองเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกแยะความเครียด ความกลัว และความสนุกออกจากกันได้ทำให้ร่างกายนั้นแสดงปฏิกิริยาที่ไม่ตรงกับสถานการณ์ และเหตุผลที่ 2 ก็คือกลไกการป้องกันตัวเอง โดยการหัวเราะนะครับเป็นวิธีที่สมองใช้เพื่อลดความตึงเครียด อย่างเช่นเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่อึดอัด ร่างกายก็อาจจะบังคับให้เราเนี่ยหัวเราะเพื่อลดความกดดัน และเหตุผลที่ 3 ก็คือความผิดปกติทางระบบประสาท อย่างเช่นภาวะ PBA หรืออาการโรคบางชนิดนะครับที่ส่งผลต่อการควบคุมอารมณ์ ซึ่งในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์จริงของคนที่หัวเราะในสถานการณ์ผิดที่ผิดทางอยู่หลายคนเลย อย่างเช่นในปี 1962 มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าโรคหัวเราะระบาดในประเทศแทนซาเนียที่กลุ่มนักเรียนหญิงนะครับเริ่มจะหัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ และไม่นานก็ลามไปทั่วโรงเรียน จนสุดท้ายนะครับกลายเป็นโรคติดต่อทางอารมณ์ที่ทำให้หลายร้อยคนเนี่ยหัวเราะไม่หยุดเป็นเวลาหลายเดือน นอกจากนี้ก็ยังมีชายคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาถูกจับกุมและนำตัวขึ้นศาลในคดีร้ายแรง แต่แทนที่เขาเนี่ยจะมีสีหน้าสำนึกผิดหรือว่าวิตกกังวล เขากลับหัวเราะออกมาเสียงดังต่อหน้าผู้พิพากษา แน่นอนนะครับว่าพฤติกรรมแบบนี้ก็ทำให้ทุกคนในห้องพิจารณาคดีนั้นตกตะลึง จนทนายของเขานะครับต้องรีบอธิบายว่าเขามีภาวะ PBA ซึ่งก็ทำให้เขานั้นควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และอีกกรณีหนึ่งที่โด่งดังนะครับก็คือในปี 2015 ระหว่างงานแถลงข่าวของรัฐบาลอินเดีย โดยนักการเมืองคนหนึ่งนะครับก็ได้หัวเราะออกมาเสียงดัง ในขณะที่เขานะครับกำลังพูดถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย เรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ประชาชนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ในภายหลังเขาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหัวเราะ แต่มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เกิดจากความกดดัน ซึ่งถึงแม้ว่าการหัวเราะนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีในหลาย ๆ สถานการณ์ แต่ถ้าเราหัวเราะผิดที่ผิดทางก็อาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตได้ อย่างเช่นอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าไม่ให้เกียรติสถานการณ์ อย่างในงานศพหรือเหตุการณ์เศร้าสลด นอกจากนี้ก็ยังทำให้คนรอบข้างของเรานั้นรู้สึกไม่สบายใจ หรือมองว่าเรามีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด และหากการหัวเราะนั้นเกิดจากภาวะผิดปกติทางสมอง ก็อาจจะเป็นสัญญาณของโรคที่ต้องได้รับการรักษา ซึ่งการหัวเราะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เมื่อมันเกิดผิดที่ผิดเวลาก็อาจจะสร้างปัญหาได้เหมือนกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยเจอสถานการณ์ที่พยายามกลั้นเสียงหัวเราะ แต่สุดท้ายก็กลั้นไม่อยู่กันบ้างไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ และเมื่อฟังมาจนถึงตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่าในเรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั้น มันจะชวนอึ้งจนคุณต้องคิดหนักแน่นอน ร้องไห้แล้วรู้สึกดี เคยไหมครับเวลาที่คุณเนี่ยร้องไห้หนักๆกลับรู้สึกโล่งอกและบางครั้งก็รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่น้ำตานั้นไหลออกมาหรือบางคนนั้นก็อาจจะชอบดูหนังเศร้าเพราะว่ามันช่วยให้เรานั้นได้ร้องไห้แล้วกลับรู้สึกสบายใจมากขึ้นซึ่งนี่นะครับมันอาจจะฟังดูแปลกๆเพราะปกติแล้วเรามักจะเชื่อว่าน้ำตาเป็นสัญลักษณ์ของความเสียใจหรือว่าความอ่อนแอแต่ในความเป็นจริงการร้องไห้นั้นเป็นยาวิเศษที่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งนักวิทยาศาสตร์พบว่าการร้องไห้นะครับเป็นวิธีที่ร่างกายของเราใช้เพื่อปลดปล่อยฮอร์โมนความเครียดออกไปซึ่งก็มี3เหตุผลหลักที่อธิบายว่าทำไมการร้องไห้นั้นถึงทำให้เรารู้สึกดีขึ้นโดยเหตุผลที่1นะครับก็คือมันช่วยลดฮอร์โมนความเครียดเพราะว่าน้ำตาของเราเนี่ยนะครับมีสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเมื่อเราร้องไห้ร่างกายของเราก็จะกำจัดสารเหล่านี้ออกไปทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายขึ้นส่วนเหตุผลที่2ก็คือมันช่วยกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุขเพราะว่าการร้องไห้ของเราในแต่ละครั้งมันช่วยให้ร่างกายนั้นหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งก็เป็นสารที่ช่วยให้เรานั้นรู้สึกสงบและมีความสุขมากขึ้นส่วนเหตุผลที่3ก็คือช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นโดยงานวิจัยนะครับพบว่าคนที่ร้องไห้ก่อนนอนมักจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นเพราะร่างกายของเรานั้นเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายหลังจากการปลดปล่อยอารมณ์ออกมาถึงแม้ว่าการร้องไห้จะมีประโยชน์มากแต่ก็มีวิธีร้องไห้ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกดีขึ้นและก็มีการร้องไห้ที่อาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกแย่กว่าเดิมก็มีโดยสรุปแล้วนะครับน้ำตาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ความเศร้าแต่มันเป็นเครื่องมือของร่างกายในการเยียวยาใจแม้ว่าการร้องไห้เนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็คือกลไกที่ช่วยให้มนุษย์รับมือกับอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้นแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยร้องไห้แล้วรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมหรือเคยดูหนังเศร้าเพื่อให้ตัวเองร้องไห้บ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องแปลกของมนุษย์ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้จากในคลิปนะครับก็จะเห็นได้เลยว่ามนุษย์ของเราเนี่ยทำเรื่องแปลกๆมากกว่าที่คิดบางอย่างก็ดูไร้เหตุผลแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีคำอธิบายซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้แล้วรู้สึกดี หรือพฤติกรรมสุดประหลาดที่เราเนี่ยเคยทำโดยไม่ทันสังเกตแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยเป็นแบบไหนกันบ้างหรือว่าเคยมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างไหมที่เราทำโดยไม่รู้ตัว โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINERX1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ